เมื่อสองพี่น้องลูเทอร์ Lex และลีน่ารวมพลังกันยึดโลก แต่ Superman ดันไม่อยู่ แล้วใครจะมากู้วิกฤตแทนละทีนี้ เมื่อขึ้นยานกะโหลกได้ ฮาร์ลี่กับไอวี่เจอลีน่าทำหน้าเหวอใส่ ก่อนจะไล่ว่าเอาแฟรงเกตไปแล้วออกไป แต่พอพี่ชาย Lex เดินเข้ามา ลีน่าก็ถึงกับชะงัก ด้านล่างเมืองยังเละโจ๊กเกอร์บังคับให้โลอิสเรียก Superman แต่เธอไม่อยากทำเพราะเหตุผลส่วนตัว โจ๊กเกอร์เลยกดปุ่มแทน แต่ซุปไม่โผล่เพราะสัญญาณสื่อสารดันถูกแบทเลเดียตัดหมดโลอิสเลยคิดแผนใหม่ใช้ระบบมอสเก่าในเดลี่แพลเน็ตส่งข้อความขอความช่วยเหลือบนยานลีน่าพยายามโชว์เมืองในขวดอวดพี่ แต่ Lex ดันมองออกว่าทุกอย่างเป็นเพราะปมในใจ ฮาร์ลี่สวมบทนักบำบัดเตือนลีน่าว่า อย่าเพ้อจะเป็นพระเจ้าไม่งั้นจะจบแบบเบรนิแอกที่นั่งนอยอยู่ที่มุมของยาน ลีน่าฟังแล้วก็ถึงกับหน้าเหวอเล็กน้อย บนพื้นโจ๊กเกอร์บรูซและโลอิสร่วมกันถล่มหุ่น และส่งข้อความรหัสมอส ฉันต้องการคุณขึ้นฟ้า สุดท้ายฮาร์ลี่วิเคราะห์ต่อว่าที่ Lex ชอบด่าลีน่าก็เพราะลึกๆหมั่นไส้ที่เธอเป็นที่รักของคนอื่นสองพี่น้องเลยจับมือกัน แต่ดันประกาศว่าจะยึดจักรวาลไปพร้อมกันแทน ก่อนที่ฮาร์ลี่ไอวี่และชาลอนจะหนี ลีน่าก็จับทั้ง สาม คนย่อตัวจนหดเล็กจิ๋วแล้วขังไว้ในขวดเดียวกับเบรนิแอกไอวี่พยายามปลุกเบรนิแอกให้ช่วย ส่วนฮาร์ลี่ก็ร้องไห้โทษตัวเองที่บังคับให้ไอวี่ย้ายมาเมโทรโพลิสเบรนิแอกเลยพยักหน้าเห็นใจ เพราะเคยพยายามควบคุมทุกอย่างแล้วพังเหมือนกัน และในความเงียบของอวกาศเสียงมอสก็ยังสะท้อนคำว่าฉันต้องการคุณรอ Superman อยู่